สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาแชร์ชีวิตคนอเมริกัน แชร์เรื่องราวความจริงในประเทศสหรัฐอเมริกาทำไมถึงมียอดผู้ติดเชื้อเป็นอันดับหนึ่งของโลก แล้วทำไมประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศมหาอำนาจ ประเทศที่เจริญแล้ว มีเทคโนโลยีก้าวล้ำ รวยมหาศาล ถึงควบคุมโควิด สิบเก้า ไม่ได้ อย่างแรก ไปดูวิดีโอนี้ มีคนที่ against ไม่อยากใส่หน้ากาก ไม่ยอมใส่หน้ากาก
Democratic pigs! All of you! That man harassed me for not wearing them. My doctor would not let me wear a mask. So anyone harassing me to wear a mask, you guys are violating federal law. You get that?
คะ มันไม่ใส่ไม่ใส่หน้ากาก ไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไม่มีกฎหมาย แต่ว่าถ้ารัฐนั้นเมืองนั้นเขาออกกฎระเบียบมาว่าคุณเข้าไปช้อปปิ้งที่ร้านซื้ออาหารสุขภาพเนี่ยนะ ก็แปลกนะ ร้าน Trader Joe's เนี่ยมันก็เป็นร้านขายอาหารสุขภาพ คนที่ไปซื้อร้านนี้นะเขาก็ต้องดูแลสนใจสุขภาพ แต่ป้าไม่ใส่หน้ากาก โอเค ป้าไม่ใส่หน้ากากพนักงานขอให้เชิญออกจากร้าน ป้ายังมีมาบอกด้วยว่า หมอบอกว่า ไอใส่หน้ากากไม่ได้ไม่ให้ไอใส่หน้ากาก หมออะไรวะ หมอผีหรือเปล่า เรื่องการใส่หน้ากากเนี่ย โอ้โห เป็นปัญหาระดับชาติมากนะคะ ทุกวันนี้เรียกว่าเหตุการณ์ผ่านมา สี่ห้า เดือนแล้ว รัฐบาลกลางก็ยังไม่ออกมาให้คำสั่งประกาศเป็นกฎหมายว่าทุกคนควรจะต้องใส่หน้ากาก เพราะว่าประเทศที่มันเป็นประเทศเสรี สังเกตไม่ต้องสังเกตจากใครผู้นำก่อนเลยนะ ประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยนะคะ เคยเห็นใส่หน้ากากหรือเปล่าล่ะ ไม่เคย ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่ามันเป็นสิทธิของบุคคล ใครจะใส่ก็ได้ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ เขาไม่เคย against เขาไม่ได้ต่อต้านนะ ในช่วงระยะเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมา รู้ไหมว่าเพิ่งจะมีวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง ข่าววูขึ้นมาเป็นข่าวใหญ่มาก เพราะว่าไม่เคยเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์เรียกว่าข่าวทุกทุกแขนง Fox ซี เอ็น เอ็น เรียกว่าทุกที่ถ่ายรูปเพิ่งเห็นประธานาธิบดีทรัมป์ใส่หน้ากากออกสื่อแบบว่า in public เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรก เพราะอะไรรู้ไหมคะ ก็เพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะ ในวันนั้นเนี่ยเขาจะต้องเข้าไปเยี่ยมไปเยี่ยมทหารที่โรงพยาบาลก็จะเป็น Max เอ่อ Medical Center เพราะฉะนั้นท่านก็ให้เหตุผลที่ดีงามพอสมควรก็คือรู้จักว่าเวลาที่ไปสถานที่แบบนี้เนี่ยนะจะต้องไปพบเจอผู้คนที่เจ็บป่วย ท่านก็ใส่หน้ากาก ซึ่งดีอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ทำถูกต้องแล้วนะ ก็คือฮิว ตบมือให้เลยครั้งแรกเลยที่เคยเห็นนะ แต่ว่า มีที่เด็ดไปกว่านั้น วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน เดือนที่แล้วที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์ก็มีมีแคมเปญหาเสียงที่เมืองทาวซารัฐโอคลาโฮมานะ ก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบ มิถุนาแล้วมีจำนวนผู้คนจำนวน หกพันสองร้อย คนที่เข้าไปร่วมการชุมนุมหาเสียงเลือกตั้ง ครั้งนั้นนะคะ ปีนี้เป็นปี election year เป็นปีเลือกตั้ง ทีนี้เนี่ยในการที่จะไปเข้าร่วมประชุมครั้งนั้นเนี่ยรู้ไหมว่า คนที่ไปร่วมชุมนุมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากก็ได้ ก็คือว่าเขาพูดเลยบอกว่า mask not required เป็นเป็นเหมือน voluntary คือใครจะใส่ก็ได้ ใครไม่ใส่ก็ได้ แบบเฮ้ย จริงดิ ซึ่งซึ่งมันแบบว่าการที่จะไปชุมนุมแบบว่าคนมากขนาดนั้นเนี่ยนะไอ้เรื่อง social distancing เนี่ยมันก็ไม่เหลืออยู่แล้ว แล้วแถม ไม่ require ให้ใส่ mask ด้วย เออ นะ แล้วยังไงล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไป สาม อาทิตย์ ยอดโควิดที่รัฐโอคลาโฮมาพุ่งขึ้นไปเป็น หก เท่า ขำไม่ออกเลยปะ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ว่าการรัฐโอคลาโฮมานะ test positive ติดโควิดแล้วจ้า แต่ในข่าวก็ไม่ได้มีการยืนยันว่า เพราะว่าไปร่วมงานหาเสียง ในวันนั้นทำให้ติดโควิด เพราะว่าช่วง timing ช่วงเวลาเนี่ยมันเกิน สิบสี่ วันไปแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้ว่า ติดโควิดจากงานนั้น หรือว่าไปติดจากที่ไหนจริงเท็จอย่างไร แต่ว่าก็ให้รู้เอาไว้ว่า ถ้าคุณไม่ใส่หน้ากาก แล้วคุณไม่ practice social distancing ยอดมันก็จะพุ่งไปอย่างตามกราฟที่เห็นเนี่ยแหละค่ะทุกคน เรื่องต่อมา social distancing อเมริกัน จริงจังมาก ดูได้จากภาพ เป็นไงคะทุกคน จริงจังมากนะ อย่าหาว่าพี่มดกวนตีน แต่ว่า อันเนี้ย เป็นภาพที่เพื่อนรุ่นน้อง ถ่ายลง Facebook นะคะทุกคน อ่า ไปขอรูปเขามาให้ทุกคนดู ภาพเนี้ยเขาไปเที่ยวงาน Motorbike Club เป็นงานการกุศลที่รวมกลุ่มคนรักมอเตอร์ไซค์คนขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็ไปงานการกุศล แล้วเขาก็จะมีการ โชว์รถล้างรถฟรี แล้วสาวๆเหล่านี้เขาก็ไปล้างรถแล้วก็รับเงินทิป แล้วเงินทิปที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยเขากล่าวว่าเอาจะไปบริจาคเป็น donation ประมาณนั้น เป็นงานการกุศล แล้วเขาก็จะมีเนี่ยถ่ายรูปกับสาวๆสวยๆ social distancing ตรงไหนวะ หน้ากากไม่ใส่ก็เข้าใจปะอืม ทุกคนลองดูภาพนี้นะคะ เป็นภาพไมอามี่บีชที่ฟลอริดา ผู้คนเขาหน้าร้อน ผู้คนเขาอยากจะออกมา hang out ที่ beach ถามว่ามันจะ practice social distancing ได้ไหม มันยากมาก มันทำไม่ได้ แล้วใครที่จะไปอยู่ตรงหาดทราย แล้วจะมานอนอาบแดดใส่หน้ากาก ถอดหน้ากากออกมา แล้วหน้าก็จะเป็นครึ่งขาวครึ่งดำ สวยปะล่ะ คือไลฟ์สไตล์อ่ะ มันก็มันก็ยากแล้ว แล้วเรื่องของเรื่องคนก็ไม่แคร์ ก็อยากไป beach อะใครๆเขาก็ไปแล้วทำไมฉันจะไปไม่ได้นะ ทุกคนน่ะ ก็คนที่มันไปอยู่ที่ beach เนี่ยมันก็คิดแบบนี้น่ะ เห็นเห็นไหมล่ะว่ามันกี่ร้อยกี่พันน่ะ แล้วก็อย่าแปลกใจเลยที่ว่าทำไมที่ฟลอริดาถึงยอดพุ่งทำไมที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ถึงจะต้องปิด beach บางส่วน ตอนนี้ล็อกดาวน์อีกรอบแล้ว ล็อกดาวน์รอบสองแล้ว บาร์ restaurant beach close หมดแล้วจ้ะอืมถ้าทุกคนให้ความร่วมมือนะ มันก็ไม่ต้องเจอล็อกดาวน์ครั้งที่สอง ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือในการใส่หน้ากากและก็ทำ social distancing รักษาระยะห่างไม่ต้องไปปาร์ตี้สังสรรค์อะไรกับใครมากมาย อยู่บ้านใครบ้านมันน่ะ มันจะคุมโควิดได้ดีกว่านี้ ขอแชร์ประสบการณ์ตัวเองบ้างนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยพี่มดบ้านพี่มดก็ได้ออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะก็เป็น Forest Reserve Park ก็เป็น park ที่มันกว้างใหญ่ไพศาล ก็คือช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยพ่อแม่เขาก็จะพาลูกออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านกัน ทีนี้บ้านพี่มดเนี่ยก็เอาวะไหนลองออกไปซิเพราะว่าอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็อุดอู้มาหลายเดือนแล้ว ไม่ได้ปีนี้ไม่ได้ไปไหนทำอะไรมากมายกิจกรรมของลูกก็ cancel ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็ออกไปตากแดดตากลมออกไปรับโอโซนบ้างอะไรแบบนี้นะ แล้วเวลาเราไปเนี่ย อ่าเราก็เข้าใจแหละ เวลาที่อ่าพี่มดเนี่ยพกก็หน้ากากคือเราใส่หน้ากากกันอยู่แล้ว บ้านเราเนี่ยโคตรจะแบบ กลัวโคตรป้องกันนะ จนเพื่อนพี่มดบอกว่าประสาทแดกคิดมากบอกเออไม่เป็นไรให้แบบคิดมากประสาทแดกแต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า แล้วพอเราไปถึงที่ park เนี่ย มีอยู่สาม สามสิ่งที่แบบช็อกนะ ที่ช็อกก็คือว่าคืออย่างแรกเนี่ย ก็เห็นละคนก็ไม่ใส่หน้ากาก คือไม่ใส่หน้ากากกันเลยอ่ะอันนี้ก็เข้าใจเพราะว่ามันเป็น open air หรือเปล่า มันเป็นเหมือนกับว่าสถานที่เปิดกว้างไม่ใส่หน้ากากก็ได้ เพราะไม่มีใครมาเดินใกล้กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันก็มีนะทางเดินที่เป็น trail อ่ะ มันก็ต้องมีสวนกันบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะ แต่แต่ว่าทุกคนก็คือไม่กลัวไง ก็เออไม่ใส่ แต่ว่าอีแม่อีบ้าเนี่ยใส่ แล้วปรากฏว่าพอเราไปยืนอยู่ในณจุดที่อ่าเขาเรียกว่ามันจะมีมี lake อ่ะมีมี pond มีน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้ดูกว้างๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มดจะ ขึ้นรูปประกอบให้ละกัน เพราะว่าก็ไปถ่ายรูปไปสูดอากาศมาอะไรแบบเนี้ย คือมันก็จะมีโซนที่แบบว่า มีน้ำคนก็แบบไปยืนดูไปรวมตัวก็ยังมีมีไปช่วงเกาะเป็นเกาะกลุ่มเหมือนกัน แล้วปรากฏว่าพอไปเนี่ยนะ อย่างที่บอกว่าพอคนไม่ใส่หน้ากากปุ๊บแล้วใช่ไหมปรากฏนะมีแบบว่าพ่อแม่ที่พาลูกมาแบบรวมกลุ่มกันแบบ เจ็ดแปด คนมีคนนึงแม่งฮัดชิวขึ้นมาแบบพอมัน sneeze ปุ๊บใช่ไหมมันก็แบบวืดอ่ะอยู่ต้นลม ทุกคนคืออยู่ต้นลมอ่ะฮัดชิวมาเนี่ยโอ้โห แม่งความเร็วเป็นแบบว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่าวะ ก็คือทุกคนก็รู้ว่าไอ้ไอ้ไอ้การฮัดชิวของคนเนี่ยมัน powerful มาก คือมันมีพลังมันมีแรง ถ้าเกิดน้ำลายแม่งไม่ใส่หน้ากากน้ำลายแม่งกระเด็นไปไหนถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห นี่นะ พี่มดแม่งขนลุกขนพองสยองเกล้าแบบหืมดีนะเนี่ยที่กูใส่หน้ากาก แล้วแบบรีบเดินออกจากตรงนั้นเลย อันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบโอ้อะไรวะ แม่งแบบคือไม่รู้แหละมันติดโควิดหรือไม่ติดก็ไม่รู้แต่แบบว่าถ้าเจอแบบนี้ถามว่าหืมสยองปะล่ะ จากนั้นนะทุกคน สิ่งที่รัฐห้าม คนก็ทำยกตัวอย่างเช่น เดินเดินไปนี่นะใน park มันก็จะมีกลุ่มมีโต๊ะปิกนิกมีอะไรมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมีแบบเป็นจุดๆมีเก้าอี้นั่งแล้วก็มีโต๊ะอ่ะ แล้วในรัฐอิลลินอยส์ที่พี่มดอยู่เนี่ยเขาก็ยังมีกฎหมายอยู่ไอ้เรื่องของการแบบว่าไม่ควรที่จะ gathering people ก็คือว่าไม่มีการชุมนุมรวมตัวกับคนหรือไม่ควรจะมีปาร์ตี้แบบเกิน สิบ คนขึ้นไปอะไรแบบนี้ถามว่าฟังกันไหมก็ไม่ฟัง เพราะว่ามีคนมาจัด birthday party วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเห็นแม่งแบบว่า สิบ กว่าคนน่ะ อืมอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเขาเพราะแบบมันชีวิตเขานะ แต่แบบว่าพอคือมันเป็นภาพที่พอเรามองเห็นเข้าไปแล้ว เหมือนกับว่า มันปลอดภัยหรือวะเขาอาจจะใช่เขาอาจจะเป็น family เดียวกันเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าเขาไม่ติดแต่แบบใครใครจะไปรู้อ่ะยิ่งแบบว่าการที่แบบไปสังสรรค์เจอคน contact คนเยอะๆเนี่ยมันก็เพิ่มความเสี่ยงขึ้นใช่ไหมแล้วไม่ไม่ได้เห็นแค่การรวมกลุ่มครั้งเดียวไม่ได้เห็นปาร์ตี้เดียวยังมีปาร์ตี้เหมือนแบบ graduation ที่นักเรียน high school ที่ก็จบม หก กันปีนี้แล้วโรงเรียนไม่สามารถที่จะจัดงานไม่สามารถที่จะฉลองรวมกับเพื่อนๆได้อะมันก็จะแบบโดนถูกยกเลิกเพราะสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยทุกบ้านอ่ะพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย family เขาก็ต้องมาจัดให้ลูกเขานั่นแหละนะ เพราะเขาก็ไม่อยากให้ลูกเขาแบบ เหมือน miss out อ่ะคนแบบเพราะแบบ งาน graduation เนี่ยของเด็ก high school เนี่ยมันก็ big deal นะ สำหรับเด็กที่จบ high school อ่ะเออ แต่ปรากฏว่าแบบก็ไม่รู้แหละเป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องอะไร แต่ก็รู้สึกว่าแบบเขาก็แบบโอ้แบบว่านะกินนู่นนี่กินดื่มสังสรรค์กอดคอกันคุยเฮฮาหน้ากากไม่ใส่อะไรแบบนี้ก็คือมันก็เหมือนแบบไม่ไม่ protect ตัวเองแล้วก็ไม่ protect คนอื่น ก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบอีกจุดหนึ่งที่แบบที่เห็นแล้วก็แบบอืมก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไม ยอดโควิดเนี่ยมันถึงไม่ไม่ไม่ลดลง เพราะคนเขาไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่แคร์ แล้วแบบว่าแล้วที่แล้วที่ช็อกไปกว่านั้นนะที่เจอที่ตอนที่เดินไปสวนสาธารณะเนี่ยนะคะ พี่มดก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วในหน้าห้องน้ำเนี่ยมันก็จะมีป้ายแปะเอาไว้บอกว่าก่อนคุณจะต้องใส่แมสถ้าคุณจะเข้าห้องน้ำทั้งห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้หญิง ปรากฏว่าพี่มดก็เข้าห้องน้ำไปอ่ะแล้วก็ได้ยินเสียงแหละ มีคนเข้าห้องน้ำมาอ่ะแล้วเขาก็แบบเออใส่แมสอะไรเงี้ยคือโอเค แล้วพอพี่มดก็เดินออกจากห้องน้ำมาใช่ไหมแล้วก็มีผู้หญิงอ่าอเมริกันฝรั่งอีกคนนึงเนี่ยเดินเดินตามหลังออกมานะแล้วปรากฏว่าตอนที่พี่มดเปิดประตูออกมาเนี่ย เขาก็มีมีเด็กผู้หญิงยืนรออยู่ แล้วปรากฏว่าไอ้ที่เด็กผู้หญิงยืนรออยู่เนี่ยนะ ปรากฏว่ายืนรอเข้าห้องน้ำพอแม่แม่เขาเดินออกมา แม่เขาถอดหน้ากากของเขาออก ส่งต่อให้ลูกสาวจ้า ลูกสาวก็รับหน้ากากของแม่ เอาไปใส่จ้า เฮ้ย แชร์หน้ากาก แบบนี้ก็ได้เหรอวะ พี่มดมองว่าคนอเมริกันส่วนมากนะ ไม่ได้ทุกคนนะ คือไม่ได้กลัวโควิดอะไรมากมาย คือไม่ค่อยที่ที่บอกว่าไม่ไม่กลัวไม่แคร์แต่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบ normal ปกติให้มากที่สุดนั้น เพราะอะไร ล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วได้รับอีเมลจากทางโรงเรียนก็คือจะเป็น School District ของลูกเนี่ย ขอความร่วมมือให้พ่อแม่ทำ survey เป็น parent survey ก็คือเป็น questionnaire ถามความคิดเห็นว่าอยากจะให้ลูกกลับไปเรียนคลาส จะส่งคือเหมือนกับว่าเปิดเทอมนี้โรงเรียนเปิดคือ fall นี้ fall นี้ก็คือจะ โรงเรียนมันจะเปิดช่วงปลายเดือนสิงหานะคะ คือ August นี้นะ เรามีความคิดเห็นอย่างไร พ่อแม่อยากจะส่งลูกกลับไปเรียนที่โรงเรียนตามปกติไหม หรือว่าคุณมีคุณอยากจะให้ลูกเนี่ยเรียนที่บ้าน เขาอยากจะเข้าใจเขาอยากที่จะวัดผลแล้วก็ใช้ผล survey อันนี้ในการที่จะปรับ หลักสูตรการเรียนการสอนนะ แล้วสรุปว่าก็มีคนเนี่ยส่ง survey เข้าไปมีพ่อแม่จำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ารายนะที่ทำ survey แล้วก็มีอีกประมาณเกือบ สามพัน รายที่ทำ survey ซึ่งเป็นครูอาจารย์พนักงานในโรงเรียนนะในใน district อ่าพี่เวลาพี่มดพูด district เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงทั้งรัฐหรือทั้งประเทศ district ก็แค่เป็นแบบเมืองเมืองนึงเป็นแค่เขตเหมือนเป็น area เป็นอำเภอหนึ่งซึ่งหนึ่ง district เนี่ยก็จะมีโรงเรียนประมาณอ่ายี่สิบสามสิบ แห่ง ซึ่งในในในนั้นเนี่ยมันก็จะมีเป็นตั้งแต่อ่าเขาเรียกว่าเตรียมอนุบาล อนุบาล มัธยมต้นมัธยมปลาย อันนี้ก็คือหมายถึง the whole district นะ ผลปรากฏว่าเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับอีเมลแจ้งออกมา คือผู้ปกครองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือก option ในการลงทะเบียนเรียนให้ลูกได้ เขาใช้ผลจาก survey เนี่ยไปจัดรูปแบบการเรียนการสอน ก็คือมีให้เลือก สอง แบบปรากฏว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของ survey นี้ก็คือเป็นทั้งครูแล้วก็ทั้งผู้ปกครองเนี่ยลงความคิดเห็นว่าอยากจะให้นักเรียนเนี่ยใช้ระบบการเรียนแบบไฮบริดก็คือไปเรียนใน classroom สองสาม วัน แล้วก็เรียนออนไลน์ที่บ้าน สอง วันอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อีก option หนึ่งก็คือว่าเป็น online academy เรียนออนไลน์ที่บ้านมันอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องไปโรงเรียนสำหรับคนที่กลัว เพราะฉะนั้นผล survey มันก็คือออกมาบอกว่ามีคนส่วนใหญ่ก็อยากจะให้ลูกส่งลูกกลับไปโรงเรียน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ลูกเรียนออนไลน์อยู่บ้านอย่างเดียว ก็ถามว่าพี่มดเลือกแบบไหน จะส่งลูกไปเรียนแบบไหนนะ เป็นไฮบริดหรือว่าออนไลน์อย่างเดียว ตอนนี้คิดหนักมากตอบไม่ได้ เพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้น เดี๋ยวต้องมาคุยกับลูกแล้วก็คุยปรึกษาสามี ใครมีความคิดเห็นกับเรื่องที่พี่มดแชร์ไปอย่างไรนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใส่หน้ากาก หรือไม่ใส่หน้ากาก social distancing ของของคนอเมริกันนะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วทีนี้เที่ยววันนี้เนี่ย <laughs> พี่มดอ่ะมาถ่ายคลิปหลังบ้านก็คือออกมารับแดดรับลมบ้าง ถ้าเกิดถ่ายอยู่ในบ้านมันก็จะแบบอุดอู้ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าได้ยินเสียงชัดไหมเสียงโอเคไหม ถ้าเกิดได้ยิน โอเคเนี่ยบอกด้วยนะ ถ้าเกิดว่าได้ยินแบบมีเสียง background เนี่ยมีเสียงทั้งรถลมเครื่องบิน มีเสียงแอร์อะไรอย่างเงี้ยรบกวนก็ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่มดด้วย ถ้าเกิดว่า ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็สามารถติดตามได้นะคะ พี่มดจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในประเทศสหรัฐอเมริกา ชีวิตการเรียนการทำงาน แล้วก็พูดคุยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าอเมริกานะคะ ถ้าเกิดว่า สนใจคอนเทนต์แนวนี้ กดติดตามกันเลยจ้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโควิด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย